สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้ก็ อยู่คอกงัวครับเมื่อวานไป งานประกวดยูซิลิสนะครับมื้อนี้ <laughs> เมื่อยครับพี่น้องนะครับบ่ได้ไปนะครับวันหยุด วันอาทิตย์มื้อนี้บ่ได้ออกทางใดก็ พางัว ออกไป ทุ่งนาจักหน่อยนะครับ ไปกินหญ้าอยู่นา ไปย่างๆไปเร็ว
นี่มึงยังให้หนีได้หรอ
ไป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 เร็ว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  เราไปจูงมันดอกปล่อยมัน มันยางรถ <laughs> ไปครับเอาออกไปผูกไปทุ่งหน้า มันยางไปรถ
ยางหัวจักข้างไปกันก็สูงมัน
ตัวเนาะ แม่กาแฟครับ ไปไปไปย่างไปย่างไปเร็วเร็วเร็วเข้าไปแล้วคุณ ไปไป ไปกินทอยา กินที่ทงคุณ เหลือบุหลายคือบ้านลูกคนเดียวเพิ่นนะครับบ้านลูกคนเดียวเพิ่น <coughs> หกเจ็ดโตนะครับ ผมยังเหลืออยู่ สามสี่โต เกี่ยวเขาแล้วไปหากินหยานคู่หน้าจังหน่อย นั่นก็แม่ลูกนะครับ แม่ลูกนี่ก็แม่ท้อง ข้างหน้าก็เป็นน้องเลมอนเลี้ยงอยู่ข้างหน้าครับ
โอ้ยตายซะเนาะ ย่างจะล้มหาเลย
ไปเร็ว มามาเร็ว นะครับ เอาแม่ ไปเร็วเร็วเร็ว ไปครับ ลง เอามาผูกไปทงไปทานนะครับ <coughs> ออกมายืดเส้นยืดสายจังหน่อยครับอยู่ตะขอกกิน เล็กน้อยๆ เหลืออยู่สี่ตัวพอได้เลี้ยง พอมีเวลาดูแลนะครับผมวันหยุดก็ ไปถ่ายคลิปงัวนะครับว่าธรรมดาก็ทำงาน เอาไปวันหลายนะครับ ผู้ใดมีเวลาหลายมาเอาไปเลี้ยงนะ เอา มึงครับตรงหน้าเขาเกี่ยวออก หมู่ว่านนี่ครับเป็นเกี่ยวเขาของว่าน คู่หน้าอังทีแล้วครับอีสานบ้านเฮาเลี้ยงงัวยัง เขียวดีอยู่ เนี่ย ต่อตองนี้แล้วพ่อนี่ เดี๋ยวเบิ่งนิดหน่อยครับ บ่ได้ออกมาหน้าในครั้งแรกครับ นะครับแม่กาแฟนะ นี่ครับทอง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เข้าเจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง ใหญ่หนาเลยนะครับ กินยาเก่งกันเป็นตัวนี้แหละครับเลี้ยงง่าย กินเก่งเลี้ยงง่ายมีใจดี แฟ ครับ ออกธงมามือแรก เบิ่งครับสีแดงแดงจนใหม่หมดนะครับพี่น้องนะครับแดงเข้มเม็ดบักขาม แข้งขาดีนะครับ หูสั่นๆนี่นะครับ แนวมักเลยนะครับ กินยากันนะครับ นะครับเลมอน <laughs> ครับน้องเลมอนนะครับ งวดสิบเดือนนะครับ สิบเดือนนะครับน้องเลมอน นะครับ เลือดลอยนะครับพี่น้องนะครับผมครับแม่เพิ่นติดสาย กรมปศุสัตว์นะครับแม่ติดสายกรมนะครับเลือดลอย ตีแบนแล้วนะครับผม เอ็น ยู เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ฟาร์มเก่าเพิ่นตีให้นะครับผม ชุติมาฟาร์มนี่นะครับผม นะครับ ออกมาทุงนะครับแปลกกินจังหน่อยนะครับเดี๋ยวจังหน่อยปรับตัวเดี๋ยวเริ่มกินยา เดี๋ยวแลนออกกำลังกาย <laughs> แลนเล่นกันสองตัวเขาก็คงกลับมาหาแม่ นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาแล้วเขาแล้วสำบายครับพี่น้อง นะครับพื้นที่โล่งไม่หมองเลี้ยงนะครับ ถือว่าฝน ปีนี้ฝนมา ปีนี้ฝนมาช้านะครับผม แต่ว่าหญ้าอยู่หน้าก็เลยเขียวดีนะครับปกติ จะเข้าร่มฝนจังซี่มันจะเริ่มหายแล้วเพราะ ลมฝนจังซี่ส่วนมากก็สิเป็นอากาศก็สิเริ่ม แห้งนะครับแต่ว่าก็ยังดีอยู่ นะครับปีนี้ถือว่า มีฝนมาตกมาช่วงก้อนเกี่ยวข้าวนะครับน้ำหน้าก็เลยความชุ่มชื้นก็ยังมีนะครับหญ้าปีนี้คิดว่า จะบ่แห้งแล้งปานใดนะครับน่าจะพอมีหญ้าน้ำหน้าน้ำ น้ำทงหน้าน้ำคู่หน้าอยู่นะครับ แต่ทุกปีเขาเกี่ยวเขามันจะเริ่มล่ม ล่มแห้งนะครับอากาศก็จะเริ่มแห้งนะครับผมหญ้าก็จะเริ่มแห้งแต่ว่านี่ยังยังเขียวดีอยู่นะครับ หน้าบางหน้าเกี่ยวเขาเดี๋ยวนี้น้ำนั่ง ไหลนะครับบางมองก็ ระบายออกว่าใดก็มีนะครับผมหมู่บ้านไปทางสุรินทร์ ออกไปทางสุวรรณภูมิทางสุรินทร์ทางพุ่นนะครับ ทางทงกุลานะครับน้ำเต็มครับพี่น้อง ปานหนาลงหน้าไม่นะครับขนาดเกี่ยวเขาออกแล้วเดี๋ยวไปน้ำยังเต็มทงอยู่นะครับถือว่าปีนี้ นะครับฝน มาย่ามบ่ต้องการนะครับย่ามคนที่เกี่ยวเขา นะครับ เอานะครับ มีสี่ตัวกับซ้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องบ่มีหลายก็ พอได้เบิ่งนะครับผม เอาผูกล่ามไปนี่แล้วเข้าบ้านไปกินข้าวแล้วสิออกมาหา นะครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้า บ้านไปหากินข้าวกินปลาก่อน นะครับออกมานอนเล่นห่มไม้เฝ้างัวนี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศ นะครับ เลมอน เลมอนเอ้ย ครับ เลมอน <laughs> ครับ เอา วัวเลี้ยงธงปล่อยธงนี่นะครับพี่น้อง มีเวลานะครับ ก็ไปเกี่ยวเขาเลย ผู้ใดเกี่ยวเขาแล้วก็ล่อง เอาเวลาไปทมมั้งครับหญ้าก็ประหยัดลงได้พอสมควร นะครับผมปลูกไว้ให้หญ้าบ่พอ นะครับผม งัวก็จะได้ถือว่าเป็นการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะครับอยู่แต่ในคอก สำหรับคลิปนี้จากลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วครับช่วงบ่ายๆยังเสียวเขาคอกไปกินหญ้ากินเฟี้ยง นะครับกินอาหารนะครับ ช่วงเช้าก็มาปล่อยเล่นไว้ทงก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าหลายท่านว่าอัปเดต ผลงานงัวอยู่คอกจักหน่อยเนี่ยนะครับพามาเบิ่งแล้ว นะครับเล็กๆน้อยๆมือพักผ่อนนะครับผมอยู่กับงัวก็มีความสุขดีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ